อยากดูแล้วตื่นเต้นไป
ลูก
เอาเลย จ้าเก่งจังเลย
เขาเปลี่ยน
เอาเลย โอ้เหลือตาเขา ไหนคิวอ่ะ โอ้ไหนเลยบอลเนี่ยโอ้ เก่งนะ เอาลูกบิกทำเหรอ
เอ่อ
จ้า
ยังไม่ได้บอกอาจารย์ว่า
ช่วยกันเหรอ
เราสร้าง
ครับช่วยกันครับ
ลูกบิกที่มันเล็กๆนะที่หมุนๆแล้วเรามาวางวางเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
แล้ว โอ้ สร้างสรรค์ดินี่ยาศิลปินอย่างเงี้ยลูก
พร้อมเปิดชิ้นงานไหมลูก
สุดยอด จะเปิดให้ดูเลยเหรอ
อาจารย์ให้ดู
อ่ะไหนดูอยากดูแล้วตื่นเต้นไปตื่นเต้นแล้วเร็ว
เตรียมตัว
เอา
หนึ่ง สองเปิดนะลูก
โอ้ ไอ้ยา โอ้ โอ้โหเหมือนมากเลยโอ้ คนเก่งเลยคนเก่งเลยโอ้เก่ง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 
บอกอาจารย์สิลูกใช้ ใช้รูบิกกี่ลูก
เก่ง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 โอ้โหเก่ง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 โอ้เก่งมากเลย ฮะโอ
นี่นี่คือ
้เก่ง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 
รูบิกที่เป็นหน้าคนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับอาจารย์
ฮะ โอ้โหเลย
กี่ลูกลูกรูบิกกี่ลูก
นี่สุดยอดเลย
หนึ่งพันห้าสิบลูกเลยครับ
นี่นี่คือหนึ่งลูกแค่สองลูกแค่
ไม่ครับหนึ่งลูกคือเท่านี้ครับ
โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งพัน
ห้าสิบลูก
ห้าสิบ โอ้โหหนึ่งพันห้าสิบลูก
ทำไมสร้างสรรค์งานชิ้นนี้ลูกบอกอาจารย์ลูก
เพราะว่าแบบสำหรับผมแบบรูบิกไม่ได้เอาไว้แบบเล่นเร็วอย่างเดียว สามารถเอามาเป็นงานศิลปะได้ด้วยครับแล้วแบบงานศิลปะผมก็เลยนึกถึงอาจารย์ครับก็เลยอยากจะ
โอ้
ต่อรูบิกเป็นรูปนี้ครับ
โอ้สุดยอดมาก อ๋อ ชอบชอบ
งานชิ้นนี้มีชื่อไหมลูก
นี่ อ่ะ
งานชิ้นนี้ชื่อว่า มันคือรูบิก
อ่า มันคือ รูบิกคือศิลปะ อ่ะ เก่งจริงนะเก่งจริงนะ โอ้โหนี่หลีตาดูนี่โอ้โห แบบสวยงามเลย นี่เป็นแบบ ตอนนี้เลยนะเนี่ยอายุตอนนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยตอนอายุเดี๋ยวนี้เลย หกสิบแปดอายุหกสิบแปด เป็นลูก แก่แล้ว <laughs> แก่ไหมกูแก่ไหม
ยังไม่แก่ครับ
ไม่แก่นะ
ยังหนุ่มๆอยู่
อะไร โอ้สุดยอดจริงๆ
อยากอยากให้พี่เหลิมให้ให้พรหลานชายได้
นี่ลูกแม่ สุดยอดที่สุดโอ้โหต้องบอกเลย ว่าลูก ทำไปเรื่อยๆนะ เพราะมันพิเศษมากลูกมันเป็นงานศิลปะที่สมัยใหม่ที่สุดนะลูกทำไป จะได้เป็นศิลปินอยากเป็นศิลปินไหม
อยากครับ
แน่อยากสามารถทำได้ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันโอ้โหนะ แล้วความคิดแบบอย่างเงี้ยมันสุดยอดแล้วลูก สวยจริง ว่าท่านผู้ชมสนับสนุนเด็กนะ รูบิกนี่สามารถที่จะทำเป็น portrait ได้เห็นไหมรูปเหมือนได้ใครอยากจะทำรูปเหมือนก็ติดต่อ นะสนับสนุนนะเด็ก
ให้เด็กมีกำลังใจ
นะ ให้เด็กมีกำลังใจติดต่อมาได้นะ ทำนะเดี๋ยวเรื่องราคาค่อยว่ากัน <laughs> ซื้อรูบิกมาให้นะ
เขาเขาหายได้เขาหายได้เลยครับ
ส่งเสริมเด็ก หายได้เรียบร้อยรูปอะไรก็ได้อยากได้รูปอะไรบอกเขาเดี๋ยวก็ทำให้นะอ่ะ
ผมอยาก
สุดยอดลูกนะ
ผมผมอยากให้
เอ๊ะเดี๋ยวรวย เดี๋ยวรวยแบบปู <laughs> เดี๋ยวรวยแล้วแพงแบบปูยุ่งเลย <laughs>